สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวคุกกี้รสหมาป่านะครับฉบับรวดเร็วนะครับผมมาเริ่มกันเลย มาก็มาเริ่มกันที่ skill ของมนุษย์หมาป่ากันก่อนเลยนะอ่ะ skill มันก็คือเวลาเมื่อกลายร่างเนี่ยมันจะเพิ่มพลังชีวิตนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นาน แปด วิเลยทีเดียวนะ พลังชีวิตนะครับไม่ใช่พลังป้องกัน พลังชีวิตนี่ก็คือจะทำให้เลือดเราเยอะขึ้นเฉยๆไม่ได้ทำให้แบบว่าถึกขึ้นนะอะไรประมาณนี้ โอเคต่อไปนะผมความเสียหาย หนึ่ง ครั้ง สองร้อยหกจุด สองร้อยหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือเวลากลายเป็นหมาป่าเนี่ยมันจะข่วนสองครั้งทำ damage ครั้งละ สองร้อยหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะถ้าสองครั้งนะก็จะเป็นประมาณ สี่ร้อยสิบสาม นะประมาณนี้ ก็เมื่อกลายร่างเนี่ยมันก็จะระเบิดนะสร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะไปเดี๋ยวไปดูในเกมกันเลย โอเคครับก็มาดูที่ลักษณะของ skill มันก่อนเลยนี่ครับเวลากลายเป็นหมาป่าก็จะทำ damage รอบข้างนะครับและข่วนสองรอบเห็นไหมครับ อ่าเดี๋ยวผมจะทำการ slow ให้ดูอีกนะครับ โอเคครับผมก็มาดูกันที่ท็อปปิ้งกันดีกว่านะก็จะมีพลังป้องกันอันนี้เป็นสายป้องกันก่อนนะก็จะมีพลังป้องกัน สาม เม็ดแล้วก็พลังชีวิต สอง เม็ดหรือว่าพลังป้องกัน ห้า เม็ดไปเลยก็ได้นะครับผม มาต่อไปโอเคครับผมต่อไปก็จะเป็นสาย กึ่งโจมตีกึ่งป้องกันนะก็จะเป็นแบบนี่ครับผมพลังป้องกัน สาม เม็ดแล้วก็ความเร็วโจมตี สอง เม็ดนะครับ
ต่อไปก็จะเป็น สายโจมตีล้วนนะครับผมก็จะมีพลังโจมตีสามเม็ดครับผม ความเร็วโจมตีสองเม็ดครับ